สิบพระนางซีรีส์ดวงใจเทวพรหมกลับมารวมตัวแบบ full team สวยหล่อระดับพรีเมียม กัฟคณาวุฒิจีน่ายีนา ไมกี้ปณิธาน ยดาณริญญา เทศไมรอนอุ้มอิสยา กองทัพพีค มิ้นรันระวี ก้าวนพเก้าและพีพีปุณปรีดี ถ่ายปฏิทินช่อง สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนพฤษภาคม ทั้ง ห้า คู่มาใน costume สีขาวบริสุทธิ์ผุดผ่อง สาวๆ แอบเซ็กซี่กับเดรส see-through หวานซ่อนเปรี้ยว หนุ่มๆ สวมสูทสีขาวหล่อสะอาดชวนหลงรัก หน้ากล้องโพสหน้านิ่งทำใจสั่นแต่พอสั่ง cut ทีมงานแอบปวดหัวกับความแสบซน ทั้ง สิบ จอไม่หยุดด้วยความคิดถึงกัน โดยยดาไมกี้เทศเก้ามาประเดิมถ่ายปฏิทินช่อง สาม ครั้งแรก โชว์ความพริ้วได้โล เคมี friendship เข้ากับเพื่อนๆสุดๆ สัมผัสได้ถึงความสดใสความสุขและมิตรภาพดีๆ ตรงตามธีมเป๊ะ ใครเป็นเจ้าของปฏิทินปีนี้ เรียกได้ว่าเกินคุ้ม เพราะเดือนนี้เป็นการรวมตัวนักแสดงช่อง สาม ไว้เยอะที่สุดเท่าที่เคยถ่ายมา ดาวน์โหลดปฏิทินออนไลน์ได้ทาง สาม plus ค่ะ
เรามาในธีมสีขาวล้วนเนาะเป็นแบบสดใสมาก
ไม่ใช่แม่ชีนะคะทุกคนไม่ได้มีความสดใสอย่างเดียวเซ็กซี่ด้วย
ดีใจมากๆค่ะแล้วก็ชอบธีมในครั้งนี้มากๆเลยสวยหล่อกันทุกคนเลยค่ะ
มันถ่ายรูปครอบครัวเหมือนกัน <laughs> มีความแบบน่ารักอบอุ่นดีค่ะ
หนุ่มๆก็จะมาในธีมทั้งความสดใสแล้วก็ความซน
วันนี้ทุกคนมี energy กันล้นทุกคน
เราเตรียมตัวยังไงหรอ ตัดเล็บสองชั่วโมงครับ
คนเยอะดีครับผม
เดือนของเรานี่เรียกได้ว่าพิเศษที่สุดเลยนะครับเพราะว่าใช้นักแสดงเปลืองมาก
ฝากปฏิทินเดือนพฤษภาคมด้วยนะคะก็จะเห็นความสดใสความน่ารักของพวกเราสิบคนนะคะฝากละครดวงใจเทวพรหมด้วยในตัวเลยค่ะ